ตัวนี้ก็คือแหวนรองหัวฉีดมันเอ่อมันรั่วก็คือบางทีมันไม่ได้เป็นที่แหวนอย่างเดียวเนี่ย มันเป็นที่บ่าของฝาสูบเลยเนี่ยเพราะลักษณะการแหว่งแบบนี้นะ ที่กำลังอัดมันสวนขึ้นมาเนี่ยตัวนี้แหวนมันก็แหว่งไม่ได้เยอะนะ แต่ที่ฝาสูบแม่งจะเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะถ้าลักษณะแบบนี้นี่ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันก็คือลักษณะตรงเนี้ยไอ้ตรงดำๆเนี่ยก็คือกำลังอัดมันสวนขึ้นมาทั้งสองฝั่งเลยเนี่ย แล้วมันมันมามันกำลังอัดมันร้อนเนี่ยเพราะมันเป็นไอเสียที่จุดระเบิดแล้วก็คือมันดันสวนขึ้นมาแทนมันจะออกท่อไอเสีย มันจะดันลูกสูบลงไปใช่ไหมจุดระเบิดตึ้มแทนมันจะดันลูกสูบวิ่งดันลงไปข้างล่างเพื่อให้เกิดพลังงาน แต่กำลังอัดมันดันสวนขึ้นมาบนต้นหัวฉีดก็คือมันมีสามต้นต้นต้นที่ดีก็จะเป็นปกติแบบนี้ ก็คือแหวนน่ะเฮ้ยไม่ปกติเว้ยปกติว่าวะปกติต้นนี้ปกติก็คือ มันก็รั่วนิดๆอ่ะรั่วไม่มากไอ้ตรงที่ดำๆอ่ะคือมันรั่ว เพราะกำลังอัดมันรั่วขึ้นมาไปเช็ดดูกัน นะครับอันนี้สูบสามไม่รั่ว ถ้ารั่วบนคอต้นมันจะดำเหมือนพวกอันนี้นะอันนี้พวกเขม่าไอเสียเขม่าไอเสียที่สวนขึ้นมา สวนขึ้นมา ก็คือมันรั่วก็คือมันเป็นที่บ่าหัวฉีดเลยก็ได้ แต่มองไม่เห็นหรอก เดี๋ยวก็ทำความสะอาดคืนแต่ยางวาวาแม่งทากาวมาหมดเลยฮะ ยางวาวามันแพงไงมันก็เลยไม่มีใครเปลี่ยนกัน โอเคเดี๋ยวผมจัดการให้ สามาสักไกลเลยผมแล้วเก่งชิบหายเลย แม่งเอ้ย อุดรเลยนะมันไม่ได้ไกลๆนะห้าร้อยโลนี่แม่
ร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
ผมขับ ไปร้อยเอ็ดอะร้อยเอ็ดโอ้โหไกลกว่าอีกโอ้ยตายผมแล้วเก่งเลยนะผมกลัวชิบหายเลยกลัวแม่งไม่จบแต่งานหัวฉีดมันจบอยู่แล้ว
ไกลกว่าอีก
โอเค